ปิตาพันธุกัมมะปิตาแปลว่าพ่อเจ้านายผู้ชายผู้ใหญ่คนที่นับถือกัน พันธุญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์สถานที่จิตใจถิ่นกำเนิด กัมมะแปลว่าหน้าที่การงานการกระทำ ดาวที่อยู่ในปิตาพันธุกัมมะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตกัมมะปิตาการงานใหญ่โตกัมมะพันธุมีงานในถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองส่งเสริมสนับสนุนกัน ถ้ากำลังประเคราะห์ดีด้วยแล้วยิ่งทำให้หน้าที่การงาน มีความมั่นคงค่อนข้างสูงเป็นเจ้าของธุรกิจทำงานใหญ่ๆจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดกำลังประเคราะห์ไม่ดีอย่าทำงานใหญ่เกินตัว นะครับการงานดีมีการสนับสนุนแต่อย่าทำใหญ่เกินตัวอาจจะไม่ส่งเสริมกันมากนัก ดาวจรใดอยู่ในปิตาพันธุกัมมะขยายงานทำงานใหญ่ๆในปีนั้นขยายธุรกิจในปีนั้น จะส่งเสริมสนับสนุน และเจ้าชะตาเป็นคนใจใหญ่คิดขยันอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็ตาม เป็นคนไม่หยุดนิ่งขอให้ได้ทำอยู่ได้ ถ้ายิ่งเจ้าชะตามีกำลังประเคราะห์ดีแล้วยิ่งทำยิ่งประสบความสำเร็จทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ดีส่งเสริมเจ้าชะตา